สบายดีป้าลุงสบายดีเปิดสุขุสุขคนเนาะกำลังเดินทางเนาะป้าลุงเอ้ย
เปิดแฟลชหน่อยปิดแฟลชหน่อยเหลือบตา
กำลังสิเมื่อบ้านโนนหังหั่นแหละเนาะป้าลุง
สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุสุคนคือการเด้อเบิดสมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย
คือบ่เห็น
ต่างประเทศ
บ่เห็นใช่ปะ
ที่กำลังติดตามช่องทะแม่พาแซ่บ
บ่เห็น
ยังบ่เห็น
เราบ่เห็นน้อง
ว่าบ่เห็นแหละ
จักอยู่ไสดอก
น้องรุ่งกำลังเมือส่งเอื้อยลัดมื้อนี
นอน
เออพูดให้เนาะป้าลุงเห็นว่าเพิ่นนอน
้
กินนมอยู่ นอนกินนม
บก ตอนนี้ก็ฮอดบ้าน
ป่าสัก
บ้านหยังอันนี้นะ
ก่อนนั้นอุ้ย
<coughs> ฮะ
สมผัส
สมผัส
นาซ้ายน้อย
ฮอดบ้านสมผัส
เอาบ่ได้แม่นตัดใส่หน่อย
เนาะป้าลุงเอ้ย
ผัด
ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืม
สมผัสมีลายใต้เนาะ
เบิ่งให้จบคลิปเด้อป้าลุงเอ้ย แม่นบ่พอหล่อน
แม่น
มาเด้อฮะ
เบิ่งให้จบคลิปแน่ลงมือละคลิปนี่
<laughs> อาหารเพอน้ำตก
วันไปลงแล้ว
ว่านนี่บ่ได้ลงเบิดมือเงียบกิ๊บเลยซ่องทำเม
บ่มีแนวถ่าย
พาแซ่บ อ๋อบ่ได้พาแซ่บซัก
เฮ็ดยังประมาณนี้
รถเที่ยวบ่หลายเนาะบ่คือ มื้อวันที่31นะ
อืม
บ่ได้ว่าอันนั้นนะ
เบิดคืน
เออ เขาไปเที่ยว
มื้อนะ วันที่หยัง
วันที่31
มื้อซื้อตะนางก็บ่
เอารถหลาย
อืม
วันวัดอยู่แหละอันนี้บ่หลาย
พอดีสัก
เอ้า ปั๊มนี่ปิดนี่หว่า
จักลักเพาะ
45 ล้าน
45ลักเนาะป้าลุงเอ้ย
โดย
แต่พี่เมื่อ บ้านโนนหัง มื้ออื่น เมื่อเข้าโรงเรียนเนาะป้าลุงเอ้ยมื้ออื่นพู้นแหละเข้าโรงเรียนกะ
สิย้ายมาอยู่พีบ่ หึ
ย้ายโรงเรียนนะ
แม่น เรื่องอะไรเจ้าสิย้ายมา
ก็เรียนอยู่ม.1
ป้าลุงเพิ่นก็สิถามแหล้วน้องลัดดาวัลคือบ่ย้ายมาเรียนอยู่พี่ มีโรงเรียนบ่เพิ่นก็สิ
มีเนาะป้าลูงเอ้ย ฮอดบ้านนาซายเลยเนาะป้าลูงเอ้ย นี่แหละติดรถพอล่อนหัว ขี่มาจอดในนี้ ในป้ายฮะ
มันเป็นยังอยู่นี่นะ
ยาก
หู
คือว่า
จูงไปจนฮอดฮ้านพู้น
แซงไปปับๆนะรถหรูนี่
มันนั่น รถอยู่เบิดคืน
ฮอดเซโนเลยเนาะป้าลุงเอ้ย รถหลายๆเนาะ
เออมีแต่เกาะใหญ่ๆเนาะ
พู้นรถ หรือว่า
รถกำลังจะไป
ไปไส
เราแซงไปรถนะมึงดู
พู้นเลยแคมทางก็บ่ได้เว้าได้รถกะ
มีบ่อนจอดเนาะ แล้วก็จอดแหะไปนี่แหละ
รถไปไสก็พอ
เมือบ้าน
เออ เขาเมือบ้านเขา
คือกันกับเฮาและเฮาก็เมือบ้านเฮา
รถหลายเล่นทางหน้านี่แม่นบ่พอ
จักมา
<coughs>
ข้างหน้าแฮ่งหลายเนาะรถพู้เห็นบ่ป้าลุง ตัวเชโนรถก็หลายหั้นแหละ อยู่ในเมือง
<coughs> บ้านโนนห้างได้รถหลายอยู่บ่
บ่
รถจักรอันนั้นก็ดี หลายได้คือว่ารถจักรแล่นวุ่นวัดวุ่นวัด
<laughs>
ปืดปาดปืดปาดเนี่ย
ไม่รู้จักมาใหม่นะไป
รถจักรเลยแห่งแล่นเป็นตาย้าน เด็กเล็กเด็กน้อยแท้น่ะ หมูหมากาไก่ เหยียบห้ำไปโลด ตามหลังมาอีกบักนี่ก็ดี
มือที่เขามาต่อได้ไหมจ๊ะ
ทางเส้นนี้รถยังบ่หลาย
ลายตาอยู่นี่
เยอะ
ฮอดทุ่งนาบ้านโนนหังแล้วเนาะป้าลุงเอ้ย นี่
ทางเขาโน่นทางสุดบ้าน
เหยียบไก่ตายใช่ไหม
อ้าวไก่เขาเจ้า
เอาตาย
งัวควายพู้นเนาะป้าลุงเอ้ยเขาเจ้าปล่อยแหละ
โอ้ย
ฮะ
ควายน้องลัดดาวัลนะครับ
งัวเนาะป้าลุงเอ้ย
ไม่ใช่อันนั้นเราต้องออกหางเสียง
งัวควาย
เออเขียนเอา คอมเมนต์น้องลัดดาวัล น้องมีหางเสียง
เอ้ยมักสลีงามดีนี่ น้อยๆก็งามดีว่ะ
สลีค่ะเจ้า
มักถั่วนะงามเนาะ มักถั่วเจ้าใต้ทดเขาบดเขาปูดเขา ดินอยู่บ้านทางในดินงามได้บ่แม่นมันบ่งามเลยปลูกยังก็งามแต่อย่างเดียวบ่มีหน้า
<laughs> ปลูกหยังก็งามหากบ่มีน้ำบ่ ว่านิคม เด้อสะ
วันนี้คมในน้ำบ่อึดแต่ว่าปลูกยังก็บ่งาม
จักมันเป็นหยังบ่
ดินนั่นน่ะดินเดือดบ่ดินยังดินอะไรวะ ดินบ่งาม ดินดากบ่ ดินแหลบ่ดินแหล โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุ้มอะไรเยอะแยะ
ทางแดงก็เป็นจั่งซี้เนาะป้าลุงเอ้ย
ดินแหลเลยนะ <laughs> อ้า
ตื่นแล้ว
ได้ยินแต่เสียงบิดคิงเอ๊ะเอ๊ะ
ไว้ว่าเสือกับศพเลยนะ เอามาอีกนะ
จักพวกเด็กแนวเขา เอ๊ะเอ๊ะ
ปิด ไม่ได้มาแต่เหิงพี่น้องเกือบเดือนแล้วเฮานะ
เมื่อวานวันนั้นลงไป
เกือบเดือนแล้วสัน สิฮอดเดือนแล้วแหละเลยมา พา ลูกชายมาหาแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ มาส่งเอื้อยเพิ่นนำ ส่งเอื้อยเข้าโรงเรียนปืนกับเข้าโรงเรียนละ สบายเอื้อยอีกมัน บ่ได้เอาน้องอีก โอ้นานยังหลายอยู่เนาะ มึงดูขับรถในบ้านนะขับไวคัก
เอาคือบ้านห้วยม่วงนั่นแหละขับไวในบ้านเขาเจ้า
ไผ
ร้อน
ไวในบ้านจะเอา เฮ้ย ช้าๆแน่
เขาเจ้าสิหนาว
ไม่ใช่บ่ เออ
รถ
รถนี้อัน
เล็ก
พวกนี้มาแต่ไสวะ โอ้พนักงานคนเพือง
เด้ห้วยใหญ่บ่ แม่น
อีหยัง
เพื่อนเพื่องไพ่น่ะ
เพืองอีเพาะเฮ้ย
ฮะ
เพืองอีเพาะ
อันนั้นใด
ร้านทรายเราไปขนให้
นุ่นบ่น่ะ
บ่มีคนขนเฟืองให้เพิ่น ร้านแล้วไปขนให้ไผมา กันหามาบ่ ละบัด แม่นบ่รถบ่หาจะบ่
บ่แม่น
รถไผซะ
รถพ่อใหญ่แซ่บ
เออ ปิดหอด
เบิ่ง
ปิดเพลงเลยนะ
ตื่นป้าลุงเอ้ยหลับต่อบ่กว่า
เพลง
บักเทิก บักเทิกเอ้ยบักเทิกหัวลาย เติกก็ไล่มาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ มาส่งเอื้อยลัดมาฮอดเฮือนแล้วมาบัดมานอนหลับบัดนี้หลับจุ้ยโอ้ย มาทำหลับจุ้ยเอื้อยลัดกินไปซังก่อน หึ คือว่าไปกินอยู่นอก หึกินอิหยังอันนั้น ตำ
ตำหยัง
ตำปลาแดก
ยำปลาแดก
ตำปลาแดกเนี่ยได้กินปลาแดก
กินก็กินออกมามันก็กินมันเกะ
ตายบ่ฮะ
เอามาพี่
10,000นะนี่นะ <coughs> นางบัดหมักนางระบบหมัก เห็นได้บ่พระอ้อมก็บ่มีใส่ ถือมาหน่อยมาดี
เอาใส่กันเหนียวเอากาแฟเพิดสอง เอาวดมือเลยเพิ่น คันว่า
ขี้แตกใส่แพมเพิร์ดบ่บักเถิก
อากระเปลี่ยนมาขี่
เอ้บักเถิกขี้แตกแพมเพิร์ด เด้อ
เลย
บ่าวหัวลาย บ่าวหัวลายขี้แตกใส่แพมเพิร์ด
เพิ่นลื้ออันนั้นเลย เพิ่นหื้อนี่มันก็เลยเจ๊
สิไปเอาอยู่พักนี่
ไป
หึ
ไปแม่มันอยู่ปีกับขาดูขา
ให้ไผอยู่
เอาไว้นี่แม่จะเบิ่ง เอาไปเก็บเอาเนาะ ผ้าอันนี้นะเปียกนี่อันนี้มึงดูดึงผ้าอ้อมออกกันแล้วนอนนี่ก็เหี่ยวใช่ลูก ครับ
อืม
สอดเลย
บ่ธรรมดา
อยากนอนแล้วบัดนี้
โอเคพี่น้องเอ้ยจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ เอื้อยก็ไปนั่งกินตำอยู่ ขอบคุณขอบคุณที่เขาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเอ้ยดาราวัน
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งป้าลูงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดี